ครม.ไฟเขียวโครงการโคแสนล้านนำร่อง ปล่อยสินเชื่อสมาชิกกองทุนหมู่บ้าน 5,000 ล้านบาทครัวเรือนละ 50,000 บาท 100,000 ครัวเรือน กราบสวัสดีครับท่านผู้ชม ขอต้อนรับเข้าสู่อัปเดตข้อมูลข่าวสารกับกระผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวย พบกันคลิปนี้ตรงกับวันศุกร์ที่ 19 เมษายน 2567 แต่ก่อนจะไปติดตามรับฟังข้อมูลข่าวสารนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารใหม่ๆและเพื่อเป็นกำลังใจให้กับ คนแชร์ข่าวเกษตรพารวยด้วยนะครับ มารับฟังข้อมูลข่าวสารกันเลยครับ เมื่อวันที่ 18 เมษายน 2567 นายชัยวัชรงค์โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีแถลงข่าวว่าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีมีมติเห็นชอบโครงการโคแสนล้านนำร่อง กรอบวงเงินสินเชื่อจากธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกส. 5,000 ล้านบาท โดยรัฐจะชดเชยต้นทุนทางการเงินให้กับธกส.ในระยะเวลา 2 ปี อัตราดอกเบี้ยร้อยละ 4.5 ต่อปี และให้ธกส.เป็นหน่วยงานตั้งงบประมาณรายจ่ายเพื่อชดเชยอัตราดอกเบี้ย ที่เกิดขึ้นจำนวน 450 ล้านบาท ปีละ 225 ล้านบาท นายชัยกล่าวว่า ภายหลังจากคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ 19 มีนาคม 2567 นายสมศักดิ์เทพสุทินรองนายกรัฐมนตรีเป็นประธานกรรมการกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองแห่งชาติ ได้ลงนามคำสั่งคณะกรรมการกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองแห่งชาติ ที่ 6/2567 ลงวันที่ 25 มีนาคม 2567 แต่งตั้งคณะทำงานดำเนินโครงการโคแสนล้านนำร่อง โดยคณะทำงานได้พิจารณาแนวทางการดำเนินงาน งบประมาณและกรอบระยะเวลาในการดำเนินโครงการ รวมทั้งอัตราดอกเบี้ยที่ภาครัฐต้องชำระชดเชย ตลอดจนความเห็นของหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ซึ่งจากการประชุมดังกล่าวมีการปรับรายละเอียด การดำเนินโครงการโคแสนล้านนำร่องสรุปดังนี้นะครับ รายละเอียดการดำเนินโครงการโคแสนล้าน เพื่อส่งเสริมสนับสนุนการสร้างงาน สร้างอาชีพ สร้างรายได้ให้ครัวเรือนสมาชิกกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมือง ลดภาระค่าครองชีพให้กับครัวเรือนสมาชิก ยกระดับการผลิตโคเนื้อที่มีคุณภาพสูงสู่ตลาดภายในและต่างประเทศ ส่งเสริมการตลาดขยายโอกาสทางการค้า เพิ่มศักยภาพการแข่งขัน สร้างความมั่นคงทางอาหาร และให้สมาชิกเข้าถึงโอกาส ในการพัฒนาทักษะด้านอาชีพการเลี้ยงโคคุณภาพสูง ดำเนินการภายใต้กรอบวงเงินสินเชื่อของธกส. กรอบวงเงิน 5,000 ล้านบาท โดยให้สินเชื่อแก่กองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมือง วงเล็บกองทุนหมู่บ้านสำหรับให้สมาชิกกองทุนหมู่บ้าน และชุมชนเมือง สมาชิกกองทุนกู้ยืมเพื่อประกอบอาชีพเลี้ยงโคจำนวน 100,000 ครัวเรือน ครัวเรือนละ 50,000 บาท และรัฐชดเชยดอกเบี้ยให้กับธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร หรือธกส.ในอัตราดอกเบี้ย 4.50 ต่อปี เป็นระยะเวลา 2 ปี ปีละ 225 ล้านบาท รวม 2 ปี 450 ล้านบาท โดยให้ธกส.ตั้งงบประมาณรายจ่ายเพื่อชดเชยดอกเบี้ยต่อไป กลุ่มเป้าหมายกองทุนหมู่บ้านที่มีประวัติการกู้เงินและชำระดี โดยเคยกู้ธกส.ธนาคารออมสินหรือธนาคารอื่นๆแล้วชำระหนี้ได้ ประเภทสินเชื่อและระยะเวลาเป็นสินเชื่อระยะยาว ระยะเวลาดำเนินโครงการ 5 ปี โดยให้กองทุนหมู่บ้านเป็นตัวแทนยื่นเสนอขอรับสนับสนุนสินเชื่อจากธกส.ในฐานะนิติบุคคลตามแนวทางที่กำหนด โดยให้สมาชิกกองทุนยื่นความประสงค์เข้าร่วมโครงการกับกองทุนหมู่บ้าน จากนั้นกองทุนหมู่บ้านพิจารณาคุณสมบัติของสมาชิกกองทุนตามระเบียบข้อบังคับของกองทุนหมู่บ้าน และยื่นขอสินเชื่อโครงการกับธกส.ในนามกองทุนหมู่บ้าน ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับ ยกระดับการผลิตของเกษตรกรรายย่อยและเอกชนให้สามารถเลี้ยงโคเนื้อเชิงอุตสาหกรรม ตอบสนองต่อการบริโภคทั้งภายในและต่างประเทศ สร้างรายได้เพิ่มลดความยากจนของสมาชิกกองทุนหมู่บ้านได้อย่างน้อย 120,000 บาทในระยะเวลา 5 ปี ต่อแม่โค 1 ตัว การติดตามประเมินผล กทบ สทบ ธกส. กระทรวงพาณิชย์ กรมปศุสัตว์ และหน่วยงานภาคีที่เกี่ยวข้อง จะติดตามประเมินผลเป็นรายเดือนหรือรายไตรมาส โดยให้ธกส. รายงานข้อมูลของกองทุนหมู่บ้าน ที่ยื่นขอรับการสนับสนุนงบประมาณ และผลการอนุมัติงบประมาณของธกส. ครับ นี่ก็เป็นอัปเดตข้อมูลข่าวสารความคืบหน้า โครงการโคแสนล้านนำร่อง ที่กระผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวยนำมาอัปเดตให้ได้รับชมและรับฟัง และถ้าหากกระผมทำผิดพลาดประการใดก็กราบขออภัย ขอกราบขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกๆท่านที่ติดตาม สำหรับคลิปนี้กระผมก็ขอลาไปเพียงแค่นี้ พบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ